ตุ๊ดทดลองกลับมาแล้วค่ะ วันนี้คนในห้องส่งเยอะมากเลยนะว้ายห้องส่งโบราณมาก วันนี้บอลลูนจะมาทำข้าวหลามสูตรแม่จูดี้แต่มาลองดูว่าจะสำเร็จไหมนะจ๊ะแต่ว่าการที่เราทดลองเนี่ยเราจะไม่ได้มาเผาแบบขุดหลุมฝังอย่างเดียวเพราะว่าแกเราแบบ
อยู่คอนโดแต่ว่าคนเมืองอ่ะไม่ได้มีพื้นที่ในการแบบว่าจะขุดดินเผาก่อไฟ
มันจะทำยังไงได้บ้างนะคะวันนี้เราจะมาลองสามแบบกันเลยนะคะแบบที่หนึ่งก็คือเตาบาร์บีคิวหนึ่งคิดว่าได้เพราะมันก็ลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็ถ้าเป็นแบบว่าเอาไปนึ่งอ่ะนึ่งในแบบในซึ้งอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะสำเร็จไหมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือหม้ออบลมร้อนแบบเตาติงที่ออฟฟิศวูดี้เวิลด์เขาเรียกกันอ่ะกระบอกไม้ไผ่หายากมากเศร้ามากเลย ฉันไปซื้อกระบอกไม้ไผ่จากปทุมธานีค่าทางด่วนสองร้อยค่าน้ำมันสามร้อยแม่ค้าขายกระบอกละเจ็ดบาทขายถูกเกินเอาดีๆแล้วก็มะพร้าวนั่งลำบากมากเลยเห็นกระต่ายปะฉันนั่งทับกระต่ายแบบแบนแต๊ดเลยอ่ะ
คือเราไม่สามารถปอกแบบแม่จูดี้ได้แม่จูดี้เก่งเกิน
เพราะว่าเราซื้อจากตลาดพนกมาเนี่ยมางี้มางี้เลยอุ้ยตะคริวกินอีดอก ช่วยด้วยว้ายไอ้ไอ้ อุ้ยท่านี้เลิศ เห็นพี่ไหม น้องปอนเนี่ยมองพี่วัตถุดิบแม่จูดี้ง่ายมากมีข้าวเหนียวมีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็มีนี่กระชอนตะแกรงผ้าขาวบางกระตงกระต่ายลาเอาละเริ่มไม่เคยทำมาก่อน เฮ้ยเสียงดังเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอ้ยโอ้ยออกอยู่นะเธอแรงๆพี่ไพ่บอกแรงๆ
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม
เฮ้ยออกอยู่ เหนื่อยมากแล้วก็คือขูดมาเยอะมากแกมันมันเยอะเกินไปหรือเปล่าให้พี่พงษ์พี่ไผ่มาช่วยกันทำนะแล้วเราต้องคันใช่ไหมถ้าเห็นพี่จูดี้เขาเอาน้ำร้อนใส่แล้วค่อยขยำอ่ะใส่เยอะไหมอ่ะ นากะทิอุ๊ยร้อนมากค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
มัมมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากออกไป เอามาอย่ารู้ไอ้จูจูไอ้ไข่ไข่ไอ้
อะไรคะ อ๋อตัวมันใหญ่มึงด่ากูค่ะ มึงด่ากูแล้วค่ะแปลกๆแล้ว แล้วทำไงต่อ อย่างนี้
อ่า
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 อ่า ว้ายลงไหมคะ
ลงอยู่ลง
โอ้ ชอบมากอะไรที่การเอาน้ำออกเนี่ย ถนัดไว้เดอได้เยอะอยู่หนาวดีๆ นี่ค่ะ มือดิฉันอุบาทมากเลยนะคะตอนนี้ก็พี่จูดี้ พี่จูดี้ใส่แค่นี้ใส่แบบใส่แบบเนี้ยเขาทำแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยเนาะได้เนาะ พอไหม
อันนั้นเกลือใช่ไหม
เกลือน้ำตาลเขาไม่ได้ตวงอ่ะ
ว้าว
เราเห็นพี่จองคัลแลนใส่แบบทำเลยอ่ะเราว่าได้อีก ให้มันทีเดียว แค่ไม่ปีเลยเฮ้ยฉันได้ผิดวะ
ใส่ผิด ใส่ผิด
พี่บอลลูนใส่ผิด
ทำไงอะ
ใส่น้ำตาล เออโอเค
แล้วดันผิดด้วยผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่างข้างล่าง คือคืออ่างน้ำร้อนที่ทิ้ง ถ้าเราไม่มีพี่ภัยเราจะอยู่ยังไงเห็นไหมเอาจริงนะมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแต่แค่รู้สึกว่าถ้าเจอแบบตามหนองมนก็คือฉันจะไม่ต่อราคาเขาแล้วรู้สึกว่าให้เลยซื้อเลยชิมอีกทีนะคะ อร่อยแล้วก็กรอกอันนี้เลยเนาะพี่ภัยกรอกข้าวเหนียวเลยเนาะ อันนี้คุณจูปิเตอร์ค่ะข้าจะลงทันแกเองเดี๋ยวต้องใส่กะทิแล้วก็ใส่คุณใบตองในการมาปิดนะคะ อย่างนี้นะคะอ่ะ ได้อยู่ อ่ะประมาณนี้นะคะเอากะทิใส่อันนี้ไว้แล้วแล้วก็ไป ให้มันเกินคุณข้าวขึ้นมานิดนึงเนาะถ้าเราใส่พอดีกับข้าวมันก็จะแบบว่าไม่เลิศ แล้วเราจะปิดฝาด้วยแบบที่พี่จูดี้ทำก็คือเอาใบตองมาขยำขยุ่มให้มันแบบปิด อุ๊ย เราก็ไม่ต้องดันมันไปลึกมากเนาะ เลิศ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  เดี๋ยวสามเซตนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำวิธีให้มันสุกสามแบบอันนี้น่าจะไปตึงนึ่งเพราะนางดูเป็นแบบพี่คนกลางพี่คนโตจะไปอยู่ในเตาบาร์บีคิวนะคะคนเล็กอันนี้เดี๋ยวไปอยู่เตาหม้อลมร้อนเพราะว่านางแบบไซเล็กไงไประเบียงกันไปเผาสิ่งนี้ก่อน อุ๊ยแล้วอันนี้จะวางลงไปยังไงนะร้อนอยู่เด้อ ล้อมรอบๆปะเลอะว้ายว้ายว้ายพี่ไผ่คายแต่แล้วอ้ายว้ายว้ายคุณผู้ชม อันนี้ feel เหมือนแบบว่าไก่อบโอ่งไฟมันติดอยู่ปะ
ติดอยู่ ต้องนึ่งชั้นนั้น
เอาอันนี้ออก
เนาะเอาวางชั้นล่างไปเลย
เออ
หรอ
นี่
อ่า
นึ่งเลย
ได้ใช่ไหมพี่ไพ
ได้
เนาะด้วยความที่เราจะนึ่งนางแต่ว่านางเกินความเป็นฝาไงเราก็เลยเอาอีชั้นรองออกแล้วก็จุ่มลงไปนางอย่างนี้เลยนะเอออันนี้เป็นการทำให้สุกโดยวิธีการนึ่งนะคะด้านนี้เนี่ยก็คือโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแดงจ้านะคะเอออุ้ยร้อนแรงเหลือเกิน
อันนี้ร้อนจริงหรือว่าไฟปลอมคะ
จริงๆเป็น ซี จี ค่ะ
ไหนเอามือเข้าไปหน่อยค่ะ
ไม่กล้ามากของจริงมากและเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างในก็คือวิธีหม้ออบลมร้อนนั่นเองว่าจะสุกไม่สุกสุกกี่โมงหม้อลมร้อนน่ะคือเขามีพื้นที่ที่น้อยมากเราทำหลายรอบมากกว่าที่แบบคิดว่าน้องอ่ะจะเข้าตู้ได้ไงคิดว่าน่าจะเข้าได้แล้วนะ เข้าไป
ซูลูซัมบาลูอะซูลูบาชิกาอะจิชิกาสการีอะซูลูบาชิกาอะ
Two hours later.
คุณกิติค่ะแล้วตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่บริเวณชั้นห้าของตึก Summer Point นะคะตอนนี้ค่ะข้าวหลามของเรานะคะเนื่องจากไฟมันแรงมากเลยค่ะนะคะคุณกิติดูดูด้านนี้นะคะตูดของข้าวหลามได้พังทลายไปหมดแล้วตอนนี้นะคะก็บอกข้าวหลามได้กลายเป็นถ่านชั้นดีไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณกิติค่ะไม่หลุดแล้วค่ะไม่หมดกระบอกแล้วค่ะแต่ทำไมคะด้านบนก็คือไม่มีการสุกแต่อย่างใดด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้คุณลำไพไปโรดได้ทำการเอาคุณใบตองออกมาเช็คดูแล้วนะคะในการนึ่งของเรานะคะคุณกิติค่ะดิฉันว่าความร้อนของการนึ่งนะคะของน้ำนะคะและไอน้ำไม่สามารถทะลุทะลวงกระบอกไม้ไผ่เข้าไปยังด้านในได้วิธีนี้ไม่รอดนะคะในส่วนของหม้ออบลมร้อนเนี่ยทางดิฉันได้ทดสอบแล้วนะคะว่าตัวกระบอกไม้ไผ่นะคะร้อนมากเลยค่ะคุณกิติแต่ตัวด้านในนั้นไม่มีความสุกเพราะว่าความร้อนจากหม้อลมร้อนไม่สามารถทะลุผ่านใบตองเข้าไปถึงตัวน้องกะทิและน้องข้าวเหนียวได้นะคะผลการทดลองพบว่านะคะในจุดๆนี้เราควรจะซื้อกินนะคะเลิกสรรหาวิธีการที่จะทำให้มันสุกนะคะและอย่าไปต่อราคาของแม่ค้าหนองโมนหรือที่ใดๆก็ตามที่เราซื้อข้าวหลามนะคะซื้อข้าวเถอะค่ะคุณกิติดูด้านนี้สิคะนี่ค่ะนี่คือสภาพของกระบอกไม้ไผ่นะคะที่ข้าวหลามก็ไม่สุกแล้วนะคะสามารถเปิดตัวใบตองออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้ไหมคะเปิดออกมาเลยค่ะ นะคะยังมีน้ำเจิ่งนองอยู่นะคะคุณกิติดิฉันขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าอยากให้ดิฉันทำหาทำอะไรแปลกๆประหลาดๆก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวหาทำให้นะคะแต่วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะคุณกิติปิดแลบแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ อีอันที่มันนอนนอนนอนไว้อะน้องไม่ความแห้งคุณผู้ชม ดูดิแต่ไม่รู้ว่าข้าวเหนียวจะสุกหรือเปล่านะหอมมากหอมมาก ก็คือไม่ได้สุกทั่วทั้งหมดอะไรเงี้ยอาจจะต้องเปิดฝาแล้วพลิกนางไปมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ลงความเห็นว่าไปซื้อกินดีกว่าค่ะเนาะจบ